สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้ง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา อาสารับใช้ พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ โปรดเลือกคณะกรรมการชุมชนเคหะฉลองกรุงโซนหกพัฒนา โปรดเลือกทีมประธานเปียก นายวิเวกเคหะรอด ทีมประธานเปียก โปรดกา เบอร์สิบสามถึงยี่สิบห้าเบอร์สิบสามถึงยี่สิบห้าเบอร์สิบสามถึงยี่สิบห้า ยกทีม กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเคหะฉลองกรุงโซนหกที่เคารพรักทุกท่าน วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนเคหะฉลองกรุงโซนหกพัฒนาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเคหะฉลองกรุงโซนหกออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกรรมการชุมชนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาณ ลานกีฬาเคหะชุมชนฉลองกรุงโซนหก หนึ่งคนเลือกได้ สิบสาม เบอร์ โปรดกาเบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ยกทีม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง
โปรดเลือกทีมประธานเปียก นายวิเวกเคหะรอด โปรดกา เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ยกทีม ทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมสานต่อทุกการพัฒนา เพื่อสร้างเคหะฉลองกรุงโซนหก ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึง พึ่งพาได้แน่นอน โปรดเลือกทีมประธานเปียก เป็นกรรมการชุมชนเคหะฉลองกรุงโซนหก โปรดกา เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ยกทีม วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงาน โปรดไว้วางใจ และช่วยกันสนับสนุน เลือกทีมประธานเปียก นายวิเวกเคหะรอด เป็นกรรมการชุมชน เคหะฉลองกรุงโซนหก โปรดกา เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ยกทีม อย่าลืมวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเคหะฉลองกรุงโซน หก ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกรรมการชุมชนณ ลานกีฬาเคหะฉลองกรุงโซน หก หนึ่งคนเลือกได้ สิบสาม เบอร์ โปรดกา เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ยกทีม โปรดเลือกทีมประธานเปียก นายวิเวก เคหะลอดกา เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เบอร์ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ยกทีม แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคนสงสาร